ไปเฮ้ยนั่นไงตายแล้วโหย ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสโมโคตรหนาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสะกิดโดนสะกิดจากไหนโอ้เยอะ ตายหนึ่ง ตายสองโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเฮ้ยปืนนี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย นัดเดียวตายใช่เหรอวะ ตายสาม ตายสี่ ก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องซ้ำเดิมเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะไปปั่นรหัส master นะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะปั่น แบบ advance กว่าเดิมนะทุกคนก็วันนี้ผมก็ จะไปเล่นใน rank รีเจน นะครับผมผมก็จะให้ลองแคนดึงผมไปนะทุกคน แน่แล้ววันนี้ผมก็เอาตัวละครแบบจนๆเลยทุกคนเอาดู ดูว่าผมเอาตัวอะไรไปเนี่ย เนี่ยดู หมวกกันน็อกแล้วก็ดูปืนระดับเทาโอ้โหโคตรน่าสงสารเลยโอ้โห ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมว่าไม่ต้องเติมก็สู้สายเติมได้นะครับผม ไป เกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้ผมบอกเลย ไปเดี๋ยวผมก็จะให้ลองแคนเล่นรหัส วี สอง ของผมนะทุกคนไปไปดูกัน ปึ๊บไปก็ลองแคนเล่นรหัส วี สอง ผมนะทุกคนไปไปดู gameplay กันเลยไปกันผมก็ได้เป็นโหมด Domination ด่านไฮไรนะครับผม น่าจะไม่ค่อยตึงมากดูตัวละครบอทหล่อเท่ปืนก็เทาโอ้โห ฝั่งเรามาอย่างละสองฝั่งเขาสามกับสองอ่ะ ไปไปไปวิ่งทางนี้โคตรเสียว sniper เลยเฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่มี thermite แบบปาระเบิดไปก่อน ปาระเบิดไปก้านมาเป้ามาเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆหยุดได้ออกไปบวกเลยเนี่ยมาดิอยู่ไหนเอ้ยโผล่หัวโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเราตายแน่มันมีสองนั่นไงมันมีสองโอ้โห โอ้ไม่คิดว่ามันจะวิ่งมาไวขนาดนั้นเอ้ยบี ไม่คิดว่ามันวิ่งมาไวขนาดนั้นไปไปบีไปบี เฮ้ยบีกระพริบต้องเดินละโดนละโอ้โหโดนเองเลยระเบิดตายเอ้านึกว่าเก็บต่อซะแล้วโดน assist ไปหนึ่ง โอ้โหย โอ้ตายเลยอุตส่าห์เงียบ อุตส่าห์เงียบ โอ้โหอุตส่าห์เงียบนึกว่าแบบมันจะตายไงอืมขว้างระเบิดไปแล้ว มันต้องมีคนโดนแหละ เรียบร้อยโดนโดนมีคนโดนมีคนโดนไปไหนแล้วเออโอ้โห เกิน โอ้โดนซองเป่าเข้าหน้า อ่ะตอนนี้อยู่ที่สาม เกินที่หนึ่งกับอนุเขียวเมื่อกี้ ยังไม่ตายสักตัวเลย ไอตัวนี้แน่เลยคอปเปอร์แหละที่หนึ่งไปเฮ้ยนั่นไงตายแล้วโหย ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสโมโคตรหนาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสะกิดโดนสะกิดจากไหนโอ้เยอะ ตายหนึ่ง ตายสองโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเฮ้ยปืนนี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย นัดเดียวตายใช่เหรอวะ ตายสาม ตายดิว้าว ข้างจริง อ้าว เอาเรื่องจัดจัด ปืนยังฮอต อยู่ในป้อมยามได้ทั้งวันอ่ะบอกเลย เอาข้ออยู่ดีๆก็แบกจะแบกตอนไหนก็แบกใช่ โอ้ยจะลาสักหน่อย
โอ้โห เอา ยิงโดนมาได้ไงวะนะ
โอสาหลบแล้วโอ้โห ตกที่สอง ไปไปไป เฟิร์ฟฟับเฟิร์ฟฟับอยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ที่ไหนกัน เฮ้ย ตายไปหนึ่ง บีบียัดรัวรัวยัดรัวรัว โอ้ยเกือบแตก ใจเย็นเย็นเกือบแตก เฮ้ยมาเหรอ อยู่ไหนวะ ยิง ไป ก็เลย ไม่ไหมไม่ไหม เฮ้ยล่างแวบล่างแวบแวบเอาไม่โดนได้ไงวะเอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ ขอล้างแค้นก็ลักกาเออ โอ้จะล้างแค้นสักหน่อยโอ้จบแล้วตายเองเฉยเลย ไปเอาจบครึ่งแรกแล้วแล้ว ก็เจ็ดสิบห้าต่อสามสิบแปดนะครับผม ได้อยู่ ตัวละครบอดปืนก็เทาหลอดเท่อะ ไปไปไป อะไรอะเขาโอ้โห เขาพิมพ์โดนลัดแปดตัว โดน แอซิดแปดตัวโอ้โห เฉยเลย หนึ่งในนั้นจะมีเรานะที่ไปฆ่าไปล้านเขาเมื่อกี้โอ้เยอะว่ะเยอะเยอะเยอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอาเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่งเอ้ยเนี่ยเอาแฟนเก็บไปแล้ว เข้าเลยจังหวะนี้ เข้าเลย หลังมาโอ้โหหลังแล้วเป็น War Machine ด้วยเกินไป ไปกันต่อ ตอนก็แบกอยู่อ่ะเอ้ยโอ้ข้างบนแวบๆข้างบนแวบๆต้องมีสิ วางระเบิดไปก่อนเขาวางโล่ไว้อยู่อ่ะโอ้โห โล่มาอะไรอ๋อเฮ้ยเพื่อนเปิด cluster strike ละ เดี๋ยวรอแป๊บโอเคมา เดินติดอีก โอ้ยล่างไม่มีล่างไม่มีตายไปดิล่างไม่มีอ่ะไกลเหรอไกลเหรอไกลไม่หวั่นอะไกลไม่หวั่นนะบอกเลยตายไปดิ หลังก็ตายไปดิเอ้ยลากลากลาก เออเฮ้ยโอ้โหตายเองเลย เกิน ไปไปใหม่ไปใหม่ ไปใหม่ ปล่อยฮอนคูไป ก็เลยไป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 อยู่ไหนกูวะ น่าจะ มันไม่มาล่างก็มาบนอ่ะทุกคนวางป้อมปืนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสกิด มาดิครับตายดิเม็ดเดียวพอ ตายลูกซองเหรอเหมือนกลัวลูกซองเฮ้ยเกือบเกือบแตกตายไปดิให้ชอดให้ชอด เฮ้ยวับวับ เปิดวอลเลยก็ละกัน มีไหมมีไหมเข้า เอ้า เอาบักเอายิงได้ด้วยโอ้โหโกงชาวบ้านเขาไหมเนี่ยโอ้โหได้ต่อคิวบอกบอกว่า โกงชาวบ้านเขาไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวบีเฮ้ย ตายไปดิ โอ้โหติดอยู่ในป้อม เอ่อยามเฉยเลยเมื่อกี้โอ้โห โคตรได้ ไปไปบีใหม่ไปบีใหม่ ไปฮอนคูน่าจะอีกสักพักน่าจะได้คิวแล้วแหละ เชื่อผมเลย หรือไม่ได้วะ น่าจะไม่ทันแล้วแหละโอ้โห มาดิหิบโอ้โหบัวแต่ดูสกอร์ตายเลยหลังเข้า ไม่ไหวเลยอืมเกินไป โอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยโอ้โหลูกซองเป่าหน้ามันเอามามันกลับมาล้างแค้นแล้วทุกคน มันเป่าหน้าผมกลับเลย ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อร้อยยี่สิบสี่นะทุกคน เออ อื้อหือปิดฉากด้วยไม่ใช่ผมนะอันนี้ไม่ใช่ผมนะ เล่นเคนสี่สี่ด้วยโอ้โหหัวแตก เคนสี่สี่อืม ของจริง legend อ่าอันนี้คือ legend ที่ยังไม่แต้มหมื่นที่นะครับผมก็แต้มพันก็จะยังเล่นง่ายอยู่ ผมก็ได้แต้มไปหมด สี่พันสามร้อยเจ็ด นะทุกคนดึงดาวโชว์โอ้โหเห็นไหมตัวละครบอทปืนก็ ระดับเทา หล่อเท่ นี่ดึงดาวโชว์ผมก็บอกไปทั้งหมดหกสิบหกนะทุกคน เออ ไป ไปดูคิวของผมกันดีกว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมก็ได้คิวไปทั้งหมดยี่สิบห้าคิวนะครับผมแต่ผมว่าทุกคนยังดูไม่จุใจนะทุกคนไปต่อกันเกมที่สองกันเลยไปกัน เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่านเลสนะครับผม มา น่าจะไม่ต้องเหมือนเกมแรกหรอกนี่ดึงดาวโชว์ว่าเราตัวบอทจริง ไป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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดไปซีก่อนมันต้องมีตัวเดินมานั่นไงโอ้โหเดินมาเยอะด้วยเกือบแตกไปหน้าบางทีอ่ะเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าเดินเออโอ้โหนั่นไงตายด้วยเลย จะวิ่งกลับก็วิ่งไม่ทันไหนๆก็ปาสโมกไปแล้วไงเรียบร้อยเลยทีเดียวตายเลย อืมไปไปไปบีไปบี เบยาเสีย เบยามันอยู่ไหนวะมองไม่เห็น เอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะโอ้โหเสียเฉยเลย ไม่ได้เราต้องยึดกลับไปได้เฮ้ย หัวแตกไปดิหัวโหแต่หัวหัวก็แตกบอกเลยเดินวนในจุดเลยจังหวะเนี้ย บอกเลย ไม่ได้เดี๋ยวสไนเขาตัดเฮ้ยนั่นไงหลายตัวด้วยตายหนึ่ง โอ้เยอะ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 แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ มาดิตายนะตายนะบอกเลยโอ้เพื่อนรัดไม่เป็นไร พอคุยกันได้อยู่ ไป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 ช็อกอาซีไว้ก่อน จะมีตัวมาไหมเนี่ย น่าโอ้มันไปซีว่ะ โอ้มันเอาสองจุดแล้วซีกับเอเพื่อนตายมันต้องมีนั่นไงหนึ่งตัวสองตัวไปดิยิงทะลุ สามโอ้ไม่สาม สามสามตัวไปดิ โอ้ยหลังเข้า หลังเข้าไม่ไหวเลยกูได้ป้อมปืนตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วอะ อย่างดี หัวแตกโอ้โห โผล่แต่เฮ้ยตอนไหนน้องนอนยิงเอ้ยเกือบไม่รอด โอ้เก็บไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปล่อยฮันคูก่อนเลยเดี๋ยว มันจะมาทางไหนวะ มาทางไหนมาเบาโอ้มันไปเกิดเองแล้วอะเฮ้ยแวบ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 ตายไปตีเออพูดตายกว่ามันตายแกหล่อเท่ไหมล่ะ เฮ้ย เออนั่นไง โอ้โห ตายเองเลยอุตส่าห์เงียบ ตายเองโอ้โหเขามี Man-O-War Diamond ด้วยยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ มี Man-O-War Diamond เนี่ยโอ้โหเกินเปิดวอลเลยปื้มบัมเฮ้ยโดนมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดน มีคนโดนอยู่ไหนวะ นั่นไงเฮ้ยบีเยอะ ตายหมดอยู่แล้วตายหมดอยู่แล้วดู War Machine อะ บอกเลยยังไงก็ตายหมดโดน War Machine อะ เยอะ แน่นอนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเธอไหมเธอไหมโอ้ อืมนึกว่าจะเดิน โอ้โห อุตส่าห์รอดจากเธอไหมแล้วมาโดนไอ้ snipe เนี่ย อืมเฉยเลย อุตส่าห์รอดจากเธอไหมมาแล้วเมื่อกี้โอ้โห อย่างข้อเลย ไปไปไป เดี๋ยวเพื่อนดู B ไว้นะเดี๋ยวไปดู C ให้โอ้โห C ไม่ต้องดูหรอกมัน โอ้โห บ้านเกิดมันไม่ต้องดูหรอกมั่งมาดิ เฮ้ยบนมาสไลด์โอ้ย สไลด์ปาดอยู่ไหนวะเอ้ยเอาโห ไม่เห็นจริงๆหลังเข้าเฉย อืมไปบีไปบีปาระเบิดไปก่อนเผื่อโดน เพราะไม่ยังไงก็รู้ว่ามันไม่โดนแล้วก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็เจ็ดสิบห้าต่อสี่สิบแปด เออ ไป ครึ่งที่สอง ครึ่งที่สองโอ้ครึ่งแรกผมปาไปสิบสามคิวนะทุกคน ไปไปไป เวงหน้าตั้งเลย คว้างระเบิดแล้ว เดี๋ยว smoke smoke เอ้ย ตายนะบอกเลย เอาเอาสุดยอดมีคนโดนระเบิดตาย โอ้โห very good ห้อง ตายนะ ไอ้ sni sni sniper เหรอ sniper ไม่ดูหลังเลยนะโอ้ ตายเลยโดน sniper ยิง โอ้โหเกิน ไปไปเป็นโอ้เดี๋ยวกระพริบหมดเลยตอนนี้ ยิง ยู เอ วี ไปก่อนเลย อืม ไปไปตอนนี้ก็เสีย B แล้วนะทุกคน ตายไปดิเออ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย กระพริบหมดเลยโอ้โหไปดู A ก่อนไปดู A ก่อน โอ้เยอะหนึ่งตัวสองตัวเฮ้ยขอสามขอสามขอสามได้ไหมถามแค่นี้พอ เอ้าสามหกเจ็ดวางป้อมปืนไว้ A ก่อนเลย เดี๋ยวเพื่อนน่าจะยึด B ได้ ยิงเคาน์เตอร์ทิ้งก่อนโอเคโหไอตัวการเลยเนี่ยเคาน์เตอร์ ยู เอ วี เนี่ยกับ ยู เอ วี สองตัวเนี่ยตัวการเลย ปาทีแล้วโดนอ้าว หลังเข้า Man-o'-war อีกแล้วจังหวะนี้ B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  ปล่อย War Machine ไปก่อนโอ้ B เสียไม่โอ้โหจับนุ่มตกใจหมดไม่เป็นไรเข้าใหม่เข้าใหม่ได้เข้าใหม่ได้โอ้โหได้อย่างไวเลยแหละโอ้โห โดน War Machine โอ้ยอมไม่ได้ฝั่งเขามี Man-o'-war Diamond ต้องฆ่าเขาให้สุด โอ้ยยิง ยู เอ วี ไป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  ตายโอ้โหเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วหัวเกือบแตกหน้าบอกเลยอ่ะ โอ้ย มาดิอยู่ไหนเจ้าจะอยู่ไหนกัน
เออโอ้โห ตายเลย
เกิดไป เกิดไปนะบางทีโอ้โห ไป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  มันจะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมแบบ อย่ายึด A ได้ไหมถามแค่นี้ อย่ายึด A ได้ไหมโอ้โหขี้เกียจวิ่งกลับ เพื่อนดู B เลยเดี๋ยวดู A ให้ นั่นไงมีตัวมาโอ้โหเพื่อนก็เปิด Predator สบายใจเลยโอ้โหอย่างได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว C น่าจะเยอะนั่นไงโอ้ยรอดไปไหนจะรอดเหรอ จะรอดเหรอบอกแล้วจะรอดเหรอนอนทำไมนอนทำไม นอนทำไม มีไหมมีเอ้ย เอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายมันไปไหนตายไปดิเออยังไงก็ต้องตายบอกเลยยังไงก็ต้องตาย เออ sniper จะคมไปไหนวะอาร์กติกเนี่ยโอ้ คมเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเอโดนไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะยึด C ได้ เพื่อนจะยึด C ได้สวย ทุกคนก็ดูเอาอะ Legend ก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับผมถึงเราไม่มีปืนเติมเราก็เล่นได้ ทุกคนทุกคนโอ้โหอย่างได้เลยกี้กำลังจะพูดว่า War Machine เราจะสู้ อาร์ พี จี เป็นไงล่ะยังไม่ทันควักเลยก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ร้อยห้าสิบต่อร้อยสิบสามนะทุกคน เออ ฮอตเกิน โหโอ้ยเกือบแล้วนึกว่าตัวเองโดนปิดฉาก หอยฝั่งเขาปิดฉากกันด้วย ไปไปดูคิวกับสกอร์ผมกันเลย เออ ไปไปไป เดี๋ยว ผมก็ได้แต้มไปทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ทุกคนก็ เอ็ม วี พี ทั้งสองเกมเลยนะทุกคน นี่ดึงดาวไปอีกสักรอบ จะเป็นไรไป ดึงดึง แล้วก็ดึง แล้วก็ดึง โอ้โห เพื่ออะไรเนี่ย ผมก็บวกไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม นะครับผม เออ ฮัดเกิน ไปไปดูคิวของผมกัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จะได้กี่คิวอ่ะ ผมก็ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คิวนะครับผม เออโหดเกิน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็ผมก็บอกแล้วทุกคนว่า แค่สายฟรีก็ไปสู้กับสายเติมได้ทุกคนเออดูดิ ปืนก็เทาตัวละครก็เทา แต่ฝีมือนี่ไม่เทานะบอกเลย เออพูดอะไรวะเนี่ย งงงงกับตัวเอง แต่ผมก็บอกไว้เลยนะครับผมว่าเกมนี้อ่าถึงจะจะปืนแพงหรือปืนไม่แพงก็เท่าเทียมกันหมดนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย